ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ลงทุนตื่นแต่เช้าเลยก็ว่าสิพาไปเบิ่งไอ้ เพิ่นเก็บหน่อไม้ฝรั่งครับ อันนี้เป็นสวนของพี่สาวผมเองครับ เดี๋ยว สิพาไปเบิ่ง นี่ก็อากาศหนาวครับ อยู่อ่าง เบิ่งครับ อยู่อ่างบรรยากาศดี กำลังดีเลย ยามมื้อเช้าจั่งซี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อันนี้ก็อีกสวนหนึ่งบ่เพิ่นน่ะ
อืม
อีกสวนหนึ่ง
อืม
หลายเด้อนี่ เบิ่งข้างหลัง
โอ้ยเบิ่งน้องไง นี่
เอาถุงมือมาใส่
ในก็ดีก็มีเด้ ในก็ดีก็มี
เอาถุงมือมาใส่แล้วก็ลก
ในก็หันก็มี
ผู้ลกหน่อไม้หัวแต่ตื่น
อันผมก็ยังถึงหนึ่งจากก็ยัง
นี่แล้วแต่บ่แม่นเจ้าของ
นี่ผู้หนึ่งกระทายผู้หนึ่งก็ลกหน่อไม้จังซี่มันจังแม่น นี่
ได้บังน่ะ
ถอนหาหน่อไม้กันนะ
หัวของไว้น่ะน่ะ
เบิ่งวิธีการลก
ที่การลุกที่แท้จริงต้องอย่างนี้โน้มลงมาอย่างนี้
นะเดี๋ยวละ
อย่างนี้
เห็นมันก็ทาง
นี้
เห็นอยู่
อ่า
อย่าง
จักมือเก็บ
สองมือเก็บทีนึง ใส่ถุงมือมาใส่
แม่ เก็บจังได
ก็ดีดี
เกิดหลายมันอันนี้เนาะ
มื้อนี้มันยังถือว่ามันบ่ยาวปานใดเดะนี่
มันเป็น
มื้อหน้าสิยาวคักอยู่หน่อไม้สิได้หลายกว่านี้ แล่นลงมื้อนี้มื้อนั้นได้48 47เด้ มันเป็นหน่อไม้
แม่ไปนอนกันเลยอยากนอน
เป็นหน่อไม้พอกระเทินเอาบ่ได้
มันหนาวใส่บ่มันจั่งใด
บ่มันเป็น หน่อไม้เกิดตอนมื้ออันเอาแล้วบัดทีนี้มันบ่ทันยาวนะ แต่ว่าคิดว่ามันสิเอาต่อไปอยู่ เพราะว่าหน่อไม้เพิ่นว่าหน่อไม้ยังขึ้นอยู่ คันอากาศสิเปลี่ยนนี่เบิ่งง่ายๆ มันสิกั้นเดะ
หน่อน้อยมันบ่ขึ้น
เออมันสิบ่ขึ้นซ้อน
เบิ่งพามาเบิ่งน้องใหญ่น้องนี่
เออ พุ่นดอนซี่พ่นถึงมันใหญ่คักจัง
เนาะ
กับช่วงนี้ช่วงเลาะต่ออันโค้งเก่านี่เนาะ เกียดอีกว่า
นอน้อย
หน่อใหญ่
นอน้อยซั่นนี่ มีหม้องเดียวล่ะโพดล่ะนอใหญ่
มันสิบ่แม่นอย่างน้อยล่ะปาน มันบ่มีน้อยก็บ่ซื้อ นี่ก่อจังสิขึ้นก็จะอ่อน
อืม
ของยายมันเป็นอีหยังมันจังบ่เกิด
แห้ง
ดินแข็งเหรอนะ
อย่างมาเพิ่ง
ดินแข็ง
ของยายบ่มีเลยจังซี่
แห้ง
เดี๋ยว
นอนใหญ่
เออ เอามันคือปลา
ใส่เดี๋ยวนี้
มันเป็นอีหยังเฮ็ดจังไดจังสิเป็นนำ มันสีฮอร์โมนนะมันล่ะค่ะ
มันโผดของมัน
เออแต่เบิ่งมาว่าฮอร์โมนมันก้อนนี่ก็มันเกิดมาแล้วก้อนนี่ก็สิเข้าหัวก้อนเก็บเนาะ
ใส่ปาดหน่อใหญ่อันนี้
มันเพิ่นก็เอาไปซื้อผักที่ว่าซั่น
ปาด ประมาณ อันนี้ประมาณ
มีอยู่สี่
ใหญ่กว่านิ้วส่ำนิ้วโป้งใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก
คนดอกเลิกแล้วแม่
พี่มันน่ะสองหน่อที่ ใหญ่ใหญ่ส่ำนิ้วโป้งเลยใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก
อีหยังเฮ็ดมาซื่อ
ไป
มีคนโทรมาบอก
โอ้ น่ะ
พี่ พี่
ว่ายังมาคือบ่ไปครับ
ใหญ่กว่า นิ้วโป้งอีก นี่กอนี้ หลายหน่อแท้อันนี้
ว่าอย่างเฮามาลองนับเบิ่ง
จักหน่อนี่ จักหน่อนี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดป้าเจ็ดเนาะคน
ปาดกอเดียวเจ็ดหน่อพุ่น
ป้าก่อนนี้น้อยๆมันทางไง
อันนี้หัวแต่สิพ่นขึ้นมาอันนี้
ใช่
นี่ล่ะกอนี้ล่ะนี่หน่อนี่ อันนี้อ่อนที่สิเก็บได้แล้ว แต่ว่ากอนั้นบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าหลายหน่ออันนี้หน่อใหญ่บ่หลายปานใด
ใบเตย น้ำลายอยู่ข้างหน้าคนเดียว
<laughs> ใส่มันดาลกเบิ่งดู
มาละ
ใส่ลกมากิน อันนี้
มา
ปลอดสารพิษอันนี้
เอาหน่อยที่
เออนอนนอนนี่ใส่ละนอนนอนนี่นอนนี่
โอ้ยกินบ่เบิด
นี่นี่ เบิดเบิดปลอดสารพิษอันนี้ สดๆเลยเขาว่า ถ้ามันสดมันสิอั่นมันเจียงมันสิกัดมันสิหักตับมันสิบ่มีอั่น อันอิหยังอันบ่มีใยน่ะแหม
เป็นตัวอย่างไปใส่เลย
เสียบ่
สด
มันสิมีใยอิหยังมาใหม่มันเป็นอย่าง
เสียบ่
ถ้าสดมันสิกรอบนะครับหยำมันสิกรอบ ครับ
แซ่บบ่
ครับ
บ่กิน
<laughs> อีหลีมันหวาน
บ่เคยกินบ่กินเลย
หวานเออ
บ่เคยกิน
ใส่ลงก็บ่ถือที่
น้องสายไม่ได้รับ
ใครโทรมา
ยินเสียงแต่โดนแล้ว
แต่คือบ่ว่าจั่งใดกูบ่ค่อยได้ยิน อยู่ไกลอีหลี
ไม่โทรมา
เบิ่งเบอร์ดู
ถ้าเห็นสองสายไม่ได้รับแม่
เบิ่ง เออเปิดดูเปิดดู
แม่
ของยายนั่นล่ะ ไม่โทรมาถามข่าวเฮ็ดแล้ว
โทษกัน
โทรกลับกระทดแล้วแม่ แม่สิฟ้าวลกหน่อไม้เด้
ขายนำห้างบ่ได้หน่อใหญ่ปานนี้
ก็ใส่
บ่นอนใหญ่ซะนี่บ่
เขาก็ใส่
ก็แล้วแต่เกรดเขาจะซื้อเขา
หายากซุมหน่อใหญ่สิในห้าง
เปิดซะก่อน
โอ้ มันถึงสิแพงเนาะ
10หน่อละ50 บาท
ของพ่อนี่วะ
ชิบเนาะ
นับหน่อขาย <laughs>
แล้วก็กดปุ่มโทรออก
เพราะว่าหน่อไม้ใหญ่ๆนี่เขาเอาขึ้นห้างหมดตัวซั่น
แล้ว
เขาส่งออกมันบ่คันใหญ่
เขาส่งออกพูนแล้วก็ยังว่าส่งไปลาวพู้น
ใหญ่ ใหญ่อีหลีส่ง
กดโทรออกน่ะแหมสีเขียวนั่นแหมปุ่มโทรออกนั่นแหม
ในไทยได้กินหยังดอกส่ำนี้
แม่ก็กด โทรออกหนึ่งหรือโทรออกสอง
ส่ำนี้
โอ้ยไม่จือบ่จำเลย
นับหน่อขาย
นี่เด็ก โต๊ะเรากดอันหนึ่ง
ได้แต่ว่ามันโทรออกได้ก็ไปกด
นี่เด้แม่เพิ่งจับหัว
ห่วย เอิ้นมีแม่เผิงมาตอนพระอีก
มันมีผึ้งได้โดน
ไปไป
ไม่จับแขนแล้ว
ตอดเด้คันแม่เผิงอยู่นี่จะมาเล่นมันเด้ อยู่ซื่อๆมันสินะ
ตัวน้อยดิ
ของขึ้นห้าง
เอา
อันนี้มันคือมันใหญ่ซื่อ ใหญ่ซื่อเขาไปก็บ่แห้งละอันนี้ยังว่าขี่รถมาเก็บโลด
โอ้โหพี่
แปลงละโลได้อยู่
ฉันไม่เลิก
แถวนี้บ่
ฮอดอยู่
โอ้ยมันน่ากลัวพุ่นเด้
ร่องละโล
มันหนักมันได้ก็โลกลัวอยู่
ของอีแม่มันบ่มีหน่อน้อยขึ้นมาจั่งซี้
หาหน่อก็ยังยากนี่ของยายนี่แทบสิบ่มีเบิ่งแหน่ก่อจั่งซี้มันขึ้นพร้อมกัน
อืม รดน้ำบ่พอบ่รึใด
บ่ลักษณะเหงามันบาดทีนี้แล้วประเทศบ่คือเฮาเด้บัดนี้ บ่ให้คูณขึ้นแล้วประเทศสาออก
รับแล้วแม่
จ้ะ
มีเราบ่จ๋า
กดรับกดรับ
โอ้เพื่อนนี่บัตรปึกเนาะ
สีเขียวทั้งล่างนั่นสีเขียวที่สองนั่น
มันบอกว่าบ่มีเสียง ฮะ จังเลยเหรอ
บ่เข้าใจเกิดคนละ
เราบ่รู้เรื่อง
ไป
คือบ่เว้าฮัลโหลฮัลโหล
เออ ใครแม่
บัดเยี่ยมมันนะ บ้ารวดแม่งลกไม้อยู่
ผู้ใดก็บอกไปโลดเป็นหยัง
นี่แม่ลกทำไม
ผู้ใดหั่น ผู้ใด
จะไป
ผู้ใดก็ถามเพิ่นคันบ่จัก
บ่มีชื่อ
บ่ โอ้ลืมเลยไปจักนี่มาเก็บเห็ดอยู่
มันสิถามว่าบ่จักจั่งใดคันเว้าบ่จัก
โอ้ยเอ็มเห็นปัญญาหนีพ้นทอมมาก่อนปัญญา
โอ้ในโลกลัว
เออ
นอนใหญ่
มาจักเร็วมึงมาแล้วหรอก
ส่วนพิธีกรครับคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อ ฉันจะอยู่บ้านน้องใหม่แม่เมากัน
ส่วนเบิ่งพิธีกรเบิ่งพิธีกรเรา
เตะด่ากันเลย เนี่ย แปะเลย เดี๋ยวแปะเลย มาดูหู หูมูถูหมากับเป็นหนังสือหรือเปล่าเนี่ย มาดูหูหมาแปลกประหลาดมากเป็นแบบนี้
อันนี้ก็ได้มาจากสวนแล้วก็เตรียมสิมาเฮ็ดหยังคะน่ะ
ท่อกันแล้วก็มาปิด
เฮ็ดใส่
เอสไซบอก
เดี๋ยวเอามาใส่บล็อกแล้วก็ให้มันได้ตามบล็อกแล้วก็ปาดแม่นบ่
เออ
โอ้ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเก็บแล้วจั่งมาใส่น้อ
นี่ล่ะ เป็น
นี่ไหนแล้วลูกอยู่ปั๊มน้ำมัน
ของแม่จักสิได้จักโล พอโลบ่
แม่ก็ได้โลสี่ แต่ปานนั้นยังเก็บบ่เบิดเด้ ไปเก็บผักสลัดเมื่อวานนี่ โอ้ยหน่อไม้สามสี่แถวนึงก็ยังปล่อยให้มันบานไป เก็บหน่อไม้มื้อละโลก็ยังเก็บบ่เบิด
เปิดแล้วเหรอ
เขาบอกให้ เฮ็ดจั่งหนึ่งเลาก็บ่เฮ็ดจั่งหนึ่ง
สรรหาแต่อันนั้นอันนี้ไปใส่
ไอ้สมมติว่าแห่งก็ฝากเงินธนาคาร
มันบ่แห้งว่าจัก
สักกัน
มันแห้งโพด
30,000 บาทเด้อ
เจอกัน
มิ้นท์ค่ะ
อืม
เขาแหลบจังซี่เขาเบิ่งเด้อเจสีแหลบให้เบิ่ง นี่จับมา
หมอนี่คือมาแต่เช้าเด้อ
โอ้ยมันบ่เช้าละปานนี้
2:50แล้ว
ยากบ่ไหม
ซี่เขาแหลบอ่ะเจแหลบถือแล้ว เดี๋ยวเจเปือนค่ะ มองเจสิพาแหลบ
2:50ใส่2 โมงตรง
ป้ามันไปโรงเรียน
อืม ยามซี้มันอยากไปโรงเรียนคือ
ไปโรงเรียนบ่เรียนปานถึงขาเต่า
<laughs>
บอกทางนี้เรียนสอบทางนี้
เจพาแหลบ เบิ่งแต่เขาบ่เบิ่งเจแหลบ เจดาหน่อยได้นี่ เห็นบอแบบนี้ไม่เอา ต้องทำแบบนี้ แบบนี้ ไม่เอาแล้วต้องทำแบบนี้ เจดาน้อย เจดาน้อยจะสอนวิธีแหลกหน่อไม้ ว่าเลย เจดาน้อย น้อยได้น้อย ได้หน่อยได้หน่อย ห้องเป็นหมาปันเสียวแค่ แต่เสียบ โมนิโน โปติโต โอวันตินสมาร์ทโฟน
แล้วพี่ก็เห็นไม่โคตร ทำงานเหรอเนาะ
เขาแก้ไปสอบที่แค่นั้น
โอ้เจ๊ไปสอบอยู่ พี่กีดีอยู่โอ้ ได้อะไรล่ะ
กูบอกบังเจดาน้อยแหลกเนี่ย
อาคณะ เป็น
3,100
โอ้เกือบถึง
3,200
4,000 ตัด
3,914 บาทก็
ไล่เบิ่งแล้วว่านี่
เกือบสี่
มันหลักสี่แล้ว สั่งของสั่งมันหอดหาตัน
คืออยู่ว่ารถดำขึ้นโบเลนอยู่ดอกไม่กี่ลีอยู่ใช่ดอก
ผมว่าเขาได้ฝึกสี่เสี่ยวเพราะมันห่างครับ
โอ
พัดล้มมัน คงหัวมันขึ้น
ว่ากูยัง กูยัง
ครับ เบอร์ 9เบอร์10
ได้ เอาเสือ ได้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งกันได้สิเสือ มือคืออุ่นแท้ แม่ พ่ออยากอายพ่อบอกกล้าตา ทำยามคนมาทาย
ประมาณ จักเซนประมาณ10 นิ้วบ่หน่อไม้
ไหนก็คือ
18
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ถ้ามันมี 12 นิ้วมันบ่ฮอดแล้วค่ะ
2 14 นิ้วพุ่นเนี่ย
ประมาณ10 นิ้ว
หนึ่งหนึ่ง
ว่า8 นิ้วก็ไปว่า8 นิ้วมันสิคืบหนึ่งพอดีอันนี้มันเกินคืบมั้ง
สองสามสี่
นั่นมันเกินคืบอยู่บ่จ้ะ
หกเจ็ดแปด
8 นิ้วมัน
ความยาวของหน่อไม้
เก้าสิบ 11 12 13 14 15 15 นิ้ว เขาจะวัดจังไหนวะ
แม่นเอานิ้วมือมาวาด
ให้จังไหน
โอ้ยบ่จักเนาะจะแม่นเขาพาเรียน
คนนั้นก็อยู่ฮอด ป.3 นั่นแหละ
บ่จักหยังอีหลีเด้
ให้ยังเหรอ
แต่ท่องสูตรอัน มาตราเมตริกอิหยังอันนั้นก็ยังท่องบ่เป็น
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดนิ้ว
อันนี้ก็เตรียม ไป ส่ง
เรียน เด้อเด้อ ไหนให้อุ่นหัวตามา แม่ รูปคือมีรูปปลาฉลามงาม คือมีรูป ถ้ามันขึ้นมาหันไปใส่ ถ้ามันขึ้นมาหันนอนไว้ ฉันอยากเขามา เฮือนบ่เห็นเปิดไฟเลย อ่ามันได้ไว เขามาเฮือนมันขึ้นบ่เห็นเปิดไฟ ไปอย่างนั้นเลย
อันนี้ก็ล้างเตรียมพร้อมสิขายแล้วอันนี้
กันลบออกจาก
ลงลังแล้วเรียบร้อย
ที่
หัวมันแตกอยู่หั่นเด้แม่
เตรียมสิขายแล้ว
เขาเห็นกันลบออกได้
แม่งว่าถ้าเรื่องกูบ่บินดอกว่าสิ
มันบ่แตกเด้อ
ถ้าอย่างเด็กว่าผู้เดียวเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิ ถ่าย
เดินกูสิเอาตืมบ่สิยุบใช่อีกคือสิติดใบเลย
ทอดอันอิหยัง ถ่ายหยังก่อนอันทอด บ่แม่นทอดผัด ผัดหยังก็ผัด
ผัดหน่อไม้
หน่อไม้ ผัดหน่อไม้น้ำมันหอยเนาะใส่เห็ดเฟือง แซ่บเด้อ
เดี๋ยวไปฮอดเฮือนสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ผัดหน่อไม้ฝรั่งน้ำมันหอย ใส่เห็ดเฟือง
คันว่าสิกินให้เบิ่งนี่สิแม่น
เดี๋ยวทอดให้เบิ่ง แซ่บเด้อ
ตายมันหักหลาย
ลังหนึ่งนี่ประมาณจักโลอันนี้ลังหนึ่ง
5 โล
เต็มที่ก็25พู้นแหล้ว
บืนไป30
อยู่นี่25มาเต็ม
หนึ่งสองสามสาม
คือห้าแถวเราใส่ห้าแถวนี่ได้25 26ห้าแถว สี่แถวก็20 22
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
เต็มที่มันก็
สี่แถวเดียวแม่บ่เป็นห้าแถว
บ่คันห้าแถวจั่งได้ฮอด25 25 26ส่วนมากมันสิใส่จะได้แต่สี่แถว ถ้าห้ามันก็ ล้นโพดส่วนมาก ก็อยู่ลัง ที่สอง ที่สามที่สี่
ให้หนูมาผู้เดียวสอกอมหนาวแล้ว มันมีใครมานำเดี๋ยวเมื่อน้ำเป็นงูหรอก
ตอนนี้น้องน้อง
นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่ เออขึ้นหน้าเบอร์36
เตรียมพร้อมที่สิ ไปส่งเพิ่นแล้ว
ตู้ฟ้าตีนน้ำ
ตาลุงลูก